อ้าวว้ายพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังผสมปูนเทปูนเทพื้นพี่น้อง ขอบคุณนะคะ พี่แป๊ดออสเตรเลียนะที่ให้ความช่วยเหลือนะคะทำบ้านอยู่ทุ่งนานะคะ ให้เอาวัวลงมาเลี้ยงขอบคุณมากๆนะคะที่เมตตานะคะสงสารเนี่ย ตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังนะคะ ช่างนะคะพ่อรอยกับน้าปานกำลังผสมนะคะ นี่เป็นการเทพื้นห้องครัวเด้อพี่น้อง ขอบคุณมากๆค่ะ ฝุ่นจะเยอะหน่อยนะ เมื่อกี้จามแล้วมันเนี่ย มันเป็นขี้ฝุ่นลอย เพราะเราขนทรายขนก้อนหินเข้ามาแล้วก็ปูน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ Japlesaiha ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ห้องนี้ใช้ปูน4 สอบเลย ปูนนกเขียว เมื่อกี้ไปติดต่อน้ำที่เทศบาลนะฮะสรุปได้นะพี่น้องค่ะ ดีใจหลายเพราะว่ามันใช้น้ำเยอะ บรรยากาศในห้องครัวนะคะฉาบเสร็จหมดแล้วนะคะ ห้องครัวนะคะเสร็จทุกด้านแล้วด้านนอกด้านในนะคะ ก็เหลือแต่ประตูออกทางห้องครัวแล้วก็ประตูหน้าบ้านที่ยังไม่ทำนะคะ เย็นอยู่นะคะ เพราะเรามีหน้าต่างเนาะแต่หน้าต่างเราทำในบ้านแล้วก็ประตูออกนะคะก็พอดีเลยลมเข้าเปิดไว้เย็นสบาย